งัดยากนะพี่นะ เรางัดง่าย
นะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับผม แม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ นะครับ มาทักทายกันในวันที่ร้อนนะครับ ร้อนมากๆนะครับผมช่วงนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ ตลาดเอราวัณนะครับ สาขาช้างสามเสียนนะครับ เอราวัณโพธิ์ทองนะครับ ติดกับ BTS นะครับ ใครที่นะครับ อยากจะมาขายของนะครับ อยู่โซนนี้นะครับ มาได้เลยนะครับ มีทั้งโซนที่เป็นอาหารนะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ นี่เป็นโซนอาหารนะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ของมือสองนะครับ เป็นการโละของใช้ในบ้านนะครับ นี่นะครับ จะเป็นของเก่าของมือสองเสื้อผ้านะครับ รองเท้านะครับต่างๆนะ ตอนเย็นจะเยอะนะ คนจะเยอะนะครับ ส่วนในเต็นท์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นล็อกที่ใช้สำหรับขายอาหารขายของกินนะครับ ใครที่นะครับอยู่โซนนี้นะครับ หรือว่าดูคลิปอยู่นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามา สอบถามรายละเอียดกับทางตลาดได้นะครับ ว่าต้องการเช่าพื้นที่ยังไงนะครับ ค่าที่ไม่แพงนะครับ ผมค่าที่วันละ150 บาทนะครับ ล็อกก็ได้2x2นะครับ นะครับ เป็นโซนของกินนะครับ อาหารกินนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตลาดเปิดทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ ใครที่อยากขายของกินนี่ก็มีเต็นท์ให้นะครับเนี่ยมีเต็นท์กันแดดกันฝนให้นะครับ แต่ว่าฝั่งที่เป็นตลาดนะครับ ตลาดที่ขายพวกเสื้อผ้านะครับอาจจะยังไม่ทำเต็นท์นะครับ คนที่จะมาขายต้องเอาเต็นท์มาเองนะครับ แต่ถ้ามาขายช่วงเย็นก็ไม่ร้อนนะ แต่ว่าช่วงนี้มันร้อนนะครับ พิกัดก็อยู่ที่ BTS เอราวัณนะครับ ตรงใกล้ๆกับช้างสามเสียนนะครับ คนที่อยู่แถวนี้น่าจะรู้จักดีนะครับ ของกินก็เป็นตลาดใหญ่นะครับ มีเยอะนะครับ ใครอยากจะขายอะไรลองมาขายดูนะครับ ติดต่อตลาดได้ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ร้านเรานะครับ ผมร้านขนมครกเราอยู่ตรงนี้นะครับ หลังๆฝั่งนี้นะครับ วันนี้มีสอนลูกศิษย์ด้วยนะครับ จาก จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มากัน2คนนะ เป็นแฟนกันนะครับ ผมมาเรียนอาชีพด้วยกันนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ ผมก็ สอนให้แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผลงานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไปดูกัน หยุดไว้ก่อนยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวให้ชมลูกศิษย์หยอดสักเตาหนึ่งนะครับ
คือแบงค์หยอดตอนนี้ เป็นน้ำมัน
นะครับ ก่อนจะหยอดเนี่ยต้องเช็ดน้ำมันก่อนนะครับ เช็ดน้ำมันให้เบ้ามัน มีน้ำมันก่อนนะ จะได้ไม่ติดนะครับ
นี่คือ
ขนมครกก็จะทำกันแบบนี้นะครับ
ที่แป้ง
ก่อนที่จะเทแป้งลงไปก็ต้องเช็ดน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าให้แป้งมันร่อนนะครับ ไม่ติดกระทะนะครับ ส่วนน้ำมันก็เป็นสูตรของใครของมันนะครับ ร้านใครร้านมันนะ ไม่เหมือนกันนะครับ
ลูกค้ารอก็ได้แล้ว
ส่วนวิธีการหยอดนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ
เดี๋ยว
เทคนิคของ แต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะ สูตรของใครของมันนะครับ อย่างร้านของเราเองเนี่ยจะใช้วิธีการหยอด
ถ้าถือว่าสุกก็
แล้วก็ยกมาเขย่าบนเตานะครับ
ตอนนี้ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงก็ไม่เหลือ
เดี๋ยวผมให้ดูนะ
น่าจะถึงชั่วโมงกว่า พอลงของ
พอเราเสร็จหยอดแป้งไปประมาณนึงเนี่ยนะครับ ก็จะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ
คือ
แล้วก็เขย่า
ขนมครกสุก
เขย่าให้แป้งมันขึ้นมาข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็วางลงนะครับ แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปนะครับ จะมีแบบหนึ่งก็คือว่านะครับ บางสูตรบางเจ้าเนี่ยเขาจะเทแป้งออกนะครับ เหลือไว้แค่แป้งเกาะไว้กับเบ้านะครับ แล้วก็เอากะทิเติมลงไป อันนั้นต้องมาเขย่าแป้งด้านนอกในกะละมังด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครเคยสังเกตนะ ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ แต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ยากง่ายไม่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องออกมาเป็นขนมครกนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่สุกนะครับ รอแป๊บนึง เราปิดฝาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็จะใส่ไส้ลงไปนะครับ
เขามีขายจริง
ไส้เราใช้เป็นไส้ดิบนะเราไม่ได้ต้มนะครับ
เป็นสด
จะไม่ต้มให้แบบเป็นการเพิ่มขั้นตอนอะนะ เราจะใช้เป็นไส้ดิบเลยนะครับ
ทำได้ไงวะ
เดี๋ยวตัวนี้ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
คือก็เลือกทิ้งไปแล้ว
นะ อันนี้ฝีมือลูกศิษย์นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยนะ อาจจะมีเกรียมมีไหม้บ้างเป็นธรรมดานะ เพราะว่าลูกศิษย์ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ อันนี้เราสอนกันสดๆเลยนะครับ ลูกศิษย์ก็จะใส่ไส้นะครับ แต่ถาดนี้ไม่น่าติดนะครับ ดูแล้วไม่น่าติด แต่ว่าอาจจะสุกไม่เสมอกันเห็นไหม ตรงกลางไม่ค่อยสุกนะครับ สุกขอบๆนะครับ
กำลังเหลืองสวยเลยพี่
ฝั่งนู้นก็ ลูกศิษย์เขาตัดใส่กล่องไว้นะครับ
พอครับพี่
นะครับ
เป็นยังก็บอกดีวะ
ในวันที่อากาศร้อนๆนะครับผมร้อนมากเลยนะครับวันนี้ช่วงบ่ายๆนะ ก็ ถ่ายไปด้วยก็ประชาสัมพันธ์ให้ตลาดไปด้วยนะครับผม ทางตลาดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทางตลาดด้วยนะครับผมที่ให้ที่ทำมาหากินนะครับแล้วก็คิดราคาไม่แพงนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะได้มาฝึกฝีมือนะครับ ก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายเลยนะครับผมทั้งขาจรแล้วก็ขาประจำนะ ตรงนี้ตอนเย็นก็จะเป็นขนมครกญี่ปุ่นนะครับ ขนมครกญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยนะครับมีน้ำแข็งใสนะครับผมก็มีมะพร้าวนะครับอะไรแบบนี้นะครับบรรยากาศมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ของตลาดนัดจะเป็นแบบนี้นะ จะมีเจ้าใหม่ๆจะมีเจ้าขาจรมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเราขายขนมครกอยู่เนี่ยนะครับบางทีก็มีขนมครกมาขายด้วยนะครับอันนี้เราให้เรามองเป็นเรื่อง ปกตินะเป็นเรื่องที่ดีนะครับให้ลูกค้าเขาเป็นคนตัดสินนะเราอย่าไปซีเรียสนะครับผมเวลาผมขายของผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบนี้นะครับ คือใครจะมาขายด้วยไม่เป็นไรนะให้เจ้าของตลาดเขาเป็นคนตัดสินนะ บางทีเนี่ยนะครับ เราขายอยู่ตรงนี้นะครับเราขายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีร้านคู่แข่งมาอยู่ข้างหน้าก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเราอย่าไปซีเรียสนะครับผมเราก็ ใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ทักษะใช้ความรู้ในการขายของเรานะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องลงเรื่องล็อกเนี่ยนะครับมันเป็นหน้าที่ของทางตลาดเขาจัดอยู่แล้วนะเขามีทีมงานอยู่นะซึ่งเราก็จะไม่ไปก้าวก่ายนะครับ นี่นะครับมีข้าวนึ่งนะครับผมมี ปลาย่างมีชาบูนะครับโอ้มีเยอะนะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของตลาดนัดนะครับ คือการ มาขายของกินรวมๆกันนะครับ1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านจนไปถึง100 ล้านนะครับมันก็จะทำให้ดูบรรยากาศของลูกค้าน่าซื้อมากขึ้นนะครับ ขนมครกขนมเบื้องขนมบ้าบิ่นนะครับ อะไรต่างๆมากมายนะครับ มันก็จะเป็นการดึงดูดลูกค้านะครับคนมาเยอะโอกาสขายก็จะได้เยอะขึ้นนะครับนี่อันนี้คือคำนิยามของตลาดนัดคร่าวๆนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะใครอยากมาขายลองมาได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ วันนี้ลูกศิษย์มาจากจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ เดินทางมาเมื่อคืนนะครับแล้วก็มาพักที่กรุงเทพ1 คืนนะครับแล้วก็มาเรียนวันนี้นะครับ นี่นะครับ ไปดูกันนู่นได้แล้ว ไม่อยากเข้าไปใกล้มันร้อนมากครับร้อน
นี่คือไฟแรง
ทำไมนานมายิ่งไม่อ่ะ
นี่นะครับ
แรกๆก็สวย
น้องผู้หญิงก็เป็นคนขายหน้าร้านนะครับน้องผู้ชายก็เป็นคนทำหลังร้านนะครับน่ารักนะครับ ก็ช่วยๆกันทำมาหากินนะครับ เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับยินดีให้การสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ
ก่อน ทำไว้สองลูกสามลูก
มันมีปัญหาเรื่องไฟอะไรเราก็จะแนะนำนะครับ ปัญหาเรื่องไฟเรื่องติดเรื่องอะไรต่างๆเราก็จะแนะนำนะครับ ไฟแรงไปเบาไปนะครับให้ได้รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะ เวลาไปทำที่บ้านจริงๆเนี่ยก็จะได้รู้ปัญหานะครับ ว่าเกิดจากอะไรจะได้แก้ปัญหาได้นะครับ โอเคนะครับผมถ่ายให้ดูบรรยากาศจริงๆเราก็มีสอนเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ถ่ายลงนะไม่ได้ลงเลยนะครับ ก็นานๆได้ถ่ายทีนะครับ สวัสดีไปยัง FC ทุกคนด้วยนะครับแฟนเพจแล้วก็แฟน YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามนะครับ ให้ดูลูกศิษย์เรียนนิดนึงนะครับ ครับ อยู่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ นะครับที่เป็นวัยรุ่นทำกินนะครับ ชอบในการทำมาหากินอันนี้เราสนับสนุนนะครับเห็นด้วยเลยนะครับจะได้มีอาชีพติดตัวนะเรียนครั้งเดียวนะครับมีอาชีพติดตัวไปตลอดชีวิตเลยนะครับ แล้วก็สูตรเราเนี่ยนะครับเรียนจบแล้วนะครับหาซื้อของเองนะครับใส่ชื่อลงชื่อร้านได้เองนะครับไม่ต้องสั่งอะไรจากเราเพราะว่าเราไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะครับเราสอนสูตรให้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นี่ดูเตานี้นะครับให้ดูตอนที่แรกไปเห็นไหมตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะครับเริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วนะครับก็ใกล้สุกแล้วแหละนะครับเดี๋ยวให้ยกให้ดู นะครับสำหรับใครที่สั่งชุดเตาไว้นะครับชุดเตาแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่งให้ตามคิวนะครับผมตามคิววันนี้ก็ไปส่งมา2ชุดนะครับ ก็ให้ตามคิวแล้วกันนะครับ ช้านิดนึงนะครับแต่ว่าได้แน่นอนนะ อันนี้น้องเขาก็เอาเตาด้วยแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีมาให้นะครับเตาหมดพอดี ก็เดี๋ยวต้องส่งตามไปให้ครับน้องเขาเอา2ชุดนะครับ หัวคู่2ชุดก็คือ4หัวนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านส่งตามไปให้นะครับที่บ้านเลยนะ โอเคนี่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว พิกัดอะไรยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะใน เฟซของแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ มาดูกัน สุดท้ายนะดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ ยกขึ้นมานะครับเขย่า เขย่านะครับ โอเคนะครับแล้วก็เติมกะทิลงไปนะครับ อันนี้คือเป็นสูตรของเราทำแบบนี้นะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือขั้นตอนคร่าวๆนะ ขั้นตอนคร่าวๆนะครับ ให้ดูนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะใส่ไส้นะครับไส้ก็จะมีไส้ต่างๆนะ ด้านนู้นนะครับ นี่นะครับตัวนี้สวยเลยเห็นไหมสุกแล้วนะครับ สุกแล้วก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะครับตรงขอบๆจะเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่อนๆนะ แล้วก็ตัวที่เป็นหน้ามันก็จะเป็นหน้าฉ่ำๆแบบนี้นะครับ โอเค เราจะให้น้องงัดให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม งัดให้นะครับเดี๋ยวให้น้องงัดให้ดูนะ มาดูว่าจะร่อนไหมนะครับ นี่นะครับ นะครับร่อนนะครับฐานนี้ร่อนนะครับไม่ติดนะร่อนทั้งแผ่นเลยนะครับ เห็นไหมขึ้นหมดเลยนะครับ ไปแล้วนะครับนี่นะครับก็ ไปตัดหน้าร้านนะครับส่วนคนทำก็ต้องเช็ดน้ำมันต่อนะครับเช็ดน้ำมันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่แป้งต่อนะครับมันจะรันแบบนี้นะ พองัดออกปุ๊บแล้วก็เช็ดน้ำมันแล้วก็หยอดแป้งต่อนะครับ พอเตานี้สุกเตานี้ก็สุกนะครับพอเตานี้สุกเตานี้ก็สุกจะสุกสลับกันไปแบบนี้นะเวลาเราขายนะครับ
เวลาเราทำขายเราก็ทำอย่างนี้ไปก่อน
พอทำไม่ติดแล้วมันก็สนุกนะครับมันได้ขายมันก็เพลินนะแต่ถ้ามันติดมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับปัญหาเกิดแล้วนะครับต้องมาล้างมาแคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ถาดไหนที่มันติดเนี่ยต้องระวังนะครับต้อง เช็ดความสะอาดดีๆแต่อย่างเมื่อกี้นะมันไม่ติดเห็นไหมคราบสกปรกมันก็จะน้อยลงนะครับมันก็ไม่ต้องเช็ดอะไรเลย น้องก็หยอดต่อได้เลยเห็นไหมครับเช็ดน้ำมันแล้วก็หยอดต่อได้เลย แต่ถ้ามันติดในกรณีที่มันติดเนี่ยนะครับ เราต้องมาแกะคราบพวกสกปรกออกนะครับ ถึงเราจะหยอดได้นะครับ ถ้าเราหยอดทับลงไปเนี่ยนะครับ มันจะติดทับลงไปอีกนะครับ โอเคนะผมให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ นี่นะครับบรรยากาศการเรียนนะขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับ ผมมาจากร้อยเอ็ดนะอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ก็อวยพรให้นะครับ ขอให้ขายดีนะครับ ขายดิบขายดีตั้งหลักตั้งตัวได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ อีกหนึ่งลูกศิษย์อีกหนึ่งคนนะครับ ที่มาเรียนนะครับ ก็ อยากให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะมีคำแนะนำให้นะครับ หลังการเรียนจะมีไลน์ให้อยู่แล้วนะครับ ติดตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับผม